ครับในดินแดนล้านนาในโบราณนั้นนะครับมากว้างใหญ่ไพศาลนะครับมานับตั้งแต่ สุโขทัยนะครับไปจรดปุ้นนะครับเมืองจีนบ่นะสิบสองปนาป่นนะครับมาโอ้มัน มีแถมหลายเผ่าพันธุ์นะครับมาที่อาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับมาอย่างเช่น ไตยองไตลวะไตลือไตเขินไตเยื่อยวนนะครับมาไตไตยองนะครับมานะโทษทีฮะ มีอยู่สี่ห้าเผ่าพันธุ์นะครับมา ต่างสำเนียงมันก็ผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับมาแต่ก็ยังฟังกันหูเรื่องนะครับมาฟังกันหูเรื่องนะครับ สำหรับภาษาเขียนนั่นนะก็ใช้อักษรเดียวกันนะครับมาที่มาเขียนนะครับอ่ามันก็ มันก็เลยถ่ายทอดกันมาเนาะครับมาสมัยนั้นมันก็ต้องเขียนบางกำมันก็ส่วนใหญ่มันเหมือนกันนะครับบางกำมันก็จะผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับมามันก็ ถ่ายทอดกันมาเนาะครับเจ้นลูกเจ้นหลานเจ้นเลนเจ้นโลนเจ้นอะไรหมูมันสี่ห้าเจ้นนะครับมามันก็เลย มันก็เลยอ่าปลายๆมาปก็สืบทอดกันมาเนาะครับมามันมันมาถึงปลายๆแล้วมันก็เออเฮามาหันมาเดียวนี่ คนนั้นเปิ้นเขียนอย่างอันคนนี้เขียนอย่างนี้เฮาจะว่าเปิ้นผิดอันนี้มันถูกอันนี้มันตามเนี่ยมันก็มันก็อู้ยากเนาะครับอ่าอู้ยาก เพราะว่ามันมันเปิ้นถ่ายทอดกันมาจากอันนะครับมาเฮามาเฮามากอย หลักการของภาษาล้านนาเลยนะครับมา เฮามาว่ากันแล้วก็เฮาว่าแล้วแต่ใครจะเขียนอย่างไรมันก็ ของอ่านถูกหลักการของภาษาล้านนากันแล้วกันนะครับมาวันนี้เฮามาถึงคำว่า มักนะครับมักนะครับมาอ่ามักนะครับมา มักในความจริงมันก็เขียนมายากแล้วครับมามักนะครับมาไม้ซัดนะครับมาไม้ซัดนะครับมาก็มันเทียบกับไม้ไม้พัดนั่นนะครับ ตัวกะนะครับมาตัวกะนะครับแม่แม่สะกดด้วยตัวกะมักมันก็ต้องสะกดด้วยตัวกะนะครับแม่แม่อ่าเดาเอียมันก็มักแล้วนะครับแม่แม่อ่ามักนะครับแม่แม่อ่าอันนี้ก็คือ ตามหลักการของภาษาล้านนาเลยนะครับไม้อยู่บนนะครับตัวตัวสะกดอยู่ตั้งลุ่มนะครับมาถ้าเป็นตัว ที่เป็นหางได้ก็ใส่เป็นหางนะครับมาสะกดสะกดนะฮะถ้ามันตัวที่มันเป็น กำมือลื่นมาก็เป็นตัวน้อยไปนะครับมาเป็นน้อยตัวตัวตัวกะน้อยนะครับอันนี้ตัวกะน้อยนะครับเห็นไหม มันไม่ใหญ่นะครับมันก็น้อยไปหน่อยนะครับมาตัวสะกดทางลุ่มนะครับ อันต่อมาแถม บ่เมินนานนะครับเปิ้นก็ว่ามันเขียนอย่างนี้มันก็ยุ่งยากกันไปเอาเอากันสั้นๆนะครับมาเอาตัวมะนะครับมา เอา อ่านี่ไม้ซัดนะครับมาไม้ซัดนี่ทำหน้าที่เป็นไม้กักนะครับมาแม่เขียนตัวอี้นะครับ เขียนเต้าอี้นะครับไม้กักตัวนะครับมันก็แตนตกกะตัวนะครับมาป้นเขียนเต้าอี้มันก็อ่านว่ามักนะครับ <laughs> มักเต้ากันเลยนะครับเห็นไหม มันก็เลยเนี่ยแหละเอาเฮาป้นเขียนกันอย่างนี้ก็มักนะครับมันก็ต้องว่ากันว่าบ่ฮื้อไผว่าผิดประถูกแล้วนะครับอ่ามันใช้เขียนแบบใดก็ได้นะครับมาแล้วแต่นะครับ ก็ฮื้อฮู้ไว้ว่าอ๋อโบราณเปิ้นเขียนกันอี้มามีก็มีนะครับอ่าก็ อัน มันเฮาก็บอกไปว่ากันแล้วนะครับอ่าไม้ซัดนี่มันแน่นะครับอ่ามันทำเป็นไม้พัดนะครับทำหน้าที่เป็นไม้พัดนะครับมา ไม้พัดอ่าทำหน้าที่เป็นไม้ใจคูนะครับมา ทำหน้าที่เป็น ไม้โทนะครับมาไม้โทก็คือไม้ขอจ้างนั่นแหละครับแม่มันแน่นะครับมาทำหน้าที่เป็นไม้กักนะครับมา ถ้ามีใส่อย่างนี้แตนตัวกักด้วยนะครับมาแตนตัวกะด้วยนะครับมา แตนตัวกะตัวนะครับมามีหลายตัวนะครับมีหลายตัวนะที่บรรใจ แตนตัวกะเนี่ยนะครับมาท่านก็ไป ศึกษาดูนะครับอ่าอันนี้ กำว่ามักนะครับเห็นไหมเขียนได้สองแบบนะครับมาท่านเนี่ยเขียนไว้นะครับ ในการปริวัติภาษาล้านนานั่นนะครับมา เราจะเอาไปถ่ายทอดให้คนอื่นมันได้หูได้ฟังเนี่ยนะเราจะต้องใช้กำ ภาษาปริวัติล้านนานะครับมาผมเองนี่ผมใช้หลักการของ อ่าการปริวัติภาษาธรรมล้านนาของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมาเปิ้นตกลงกันไว้ว่า เมื่อปลายปีสองแปดแล้วนะครับมา มัน เปิ้นบอกว่ามันมีอยู่สามระดับนะครับมาก็คือสามแบบนั่นนะครับมาแบบที่หนึ่งนั่น เปิ้นเอาไว้เขียนสำหรับ หลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญอะไรอย่างต่างๆนะเปิ้นจะเอาภาษาไทยมาเทียบเอามาทุกอักษรทุกไม้ทุกเครื่องหมายทุกอย่าง ที่มันมีอยู่ใน เอกสารสำคัญหลักศิลาจารึกนะเปิ้นจะเอามาหมดกุกรรมนะครับมาเห็นไหมอันนี้เฮาบ่บ่ยุ่งแล้วนะครับบ่ยุ่งแล้วครับ เฮาเอาแค่แบบที่สองก็พอนะครับแบบที่สองนั่นคือการ อ่าเอาภาษาไทยนะครับมามาปรับเทียบเมื่อเป็นอักษรล้านนานะครับมาแล้วก็ประกอบกรรมขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับมา อ่าก็บางครั้งไม้หรือสระมันบ่ตรงบ่ตัดกันมันก็ สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับแม่แม่อ่าก็ ก็อันก็ฮือหน้าตามันออกภาษาไทยนะครับแต่เวลาอ่านนั่นนะครับอ่า ข้อสำคัญนะท่านจะต้องเป็นคนที่เรียนภาษาล้านนามานะครับ ก็สามารถที่จะมาอ่านได้นะครับมาอ่านมาอ่านมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับอ่าคน อันแบบที่สามเนี่ยเลยก็อู้กำกำนะครับมาเอาเอาแบบที่สองก่อนนะครับแบบที่สองมักนะครับมาตัว ยืมตัวมอม้านะครับแม่แม่มาเป็นตัวมะเนี่ยนะครับแม่ไม้ซัดนะครับ ไม้ซัดก็คือไม้พัดนะครับในที่นี้นะครับแม่แม่อ่า ไม้ซัดก็คือไม้พัดนะครับอ่าไม้ซัดก็คือไม้พัดนะครับ อ่า ไม้ซัดนะครับแม่แม่ตัวกะนะครับสะกดอยู่ตั้งลุ่มอ่ะภาษาล้านนามันสะกดตั้งลุ่มนะ ภาษาไทยเปิ้นตัวสะกดมาไว้ตั้งบนอย่างนี้นะครับมักนะครับแม่มักนะครับมาตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองมันอ่าตัวมะนะครับแม่อันนี้มันเป็นไม้กักนะครับอ่าไม้กักอ่าไม้กักก็คือไม้มันมีไม้ซัดกับไอ้ ตัวกะร่วมเลยอยู่ในนี้นะครับแม่แม่ก็เขียนว่า อ่ามันถึงไม้ซัดถึงไม้ตัวกะก็เขียนว่ามักไอ้แม่แม่อ่า อัน แบบที่สามนะครับอ่าอันนี้ได้เลยนะครับมักมักนะครับอ่ามักเสียงตีสั้นนะครับเสียงตีตายนะครับมักมักนะครับแม่อ่า ทีนี้เฮามาอู้ถึงการปริวัติแบบ อ่าแบบที่สามนะครับอ่าแบบที่สามนั้นหลักการก็คือมีอยู่ว่านะครับอ่าคือฟังเอาภาษาล้านนาน่ะที่เปิ้นเปล่งเสียงออกมานะครับ ก็คือเอาภาษาไทยเขียนไปจากนั้นนะครับมาก็ ก็แล้วแต่นะครับมาก็บางกำนี่มันที่ภาษาไทยเปิ้นเขียนมาได้นะมันก็คือ เสียงโทพิเศษหรือโทเมืองนะครับมาวัดพระสิงห์เปิ้นฮ้องว่าตีเพี้ยนนะครับอ่าในกำแบบอี้นะครับผมเองได้จุดใจจุดประดับไว้นะครับอืม วัดพระสิงห์นี่เปิ้นใจตัวเอียงนะครับอ่าเปิ้นฮ้องว่าตีเพี้ยนนะครับอ่ามันก็ฮ้องแตกต่างกันไปแต่มันก็ตัวเดียวกันนะครับมันก็คือ กำที่มันเสียงอยู่ในระหว่างเสียงโทปกติไปถึงเสียงตีนั้นนะครับอ่าอันนี้เปิ้นบ่มีเสียงในภาษาไทยนะครับเปิ้นก็เลยบ่สร้างวรรณยุกต์มาฮื้อนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็ได้จุดประดับไว้นะครับมาวัดพระสิงห์เปิ้นใจอ่า ตัวเอียงนะครับมา ในสำหรับกำอื่นๆนั้นอ่าก็ ฮือนะครับฮือสะกดเขียนนะเอาภาษาไทยเขียนไปตามนั้นเลยนะครับมามันจึงได้นะครับมามามักนะครับมา มักนะครับมา มักอ่าเอาเอาบ่พอต้องบนหมดละมักนะครับมามามัก เอาสะเอาภาษาไทยสะกดเลยนะครับมา มักนะครับมาตัวมอมาอ่าไม้หันอากาศนะครับมาไม้พัดนั่นนะไม้หันเออ อัน นะนี่เห็นไหมโอ้นี่มันเป็น อ่ามัน มันกลายเป็นตัวเมืองไปฮะอ่าโอเค อ่าได้ได้ได้ไหมมักไม้หันอากาศแล้วก็อ่า ไม้ไม้พัดนะครับไม้พัดอืม อัน เอออันนี้มันมัดนะครับมา มักอ่าเห็นไหมก็เขียนอย่างนี้นะครับมาภาษาไทยสะกดบ่พอทั้งบนหมดแล้วอ่าเอาภาษาไทยก็เขียนอย่างนี้นะครับ มักนะครับมามักอ่าอันตัวที่สองก็มักนะครับมามักแล้วครับมา มักนะครับมาก็เขียนเลยบ่ต้องไปพอทั้งบนมันนะก็มักอ่าพอดีมันเหมือนกันกันแล้วไปนะครับ วันนี้นะครับ มักมักนะเห็นไหมมักอันนี้ก็มักนะครับเห็นไหมอ่าภาษาล้านนานะโปรดเข้าใจไว้ด้วยนะครับ อ่ามักอ่าเนี่ยจะเขียนแบบใดก็ได้นะครับสองอย่างนี้นะท่านจะชอบแบบใดท่านก็เขียนไปนะครับอ่า อัน มันสรุปแล้วมันก็เขียนได้สองแบบนะครับอ่ามันก็เลยหยุดยวนกันไปนะครับใครจะเขียนแบบใดก็ สุดแล้วแต่นะครับอ่าถ้าแล้วแต่ท่านชอบนะครับมาวันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ